ก็ได้มาแก้นิ้วโป้งนะคะ <laughs> นี่คือฮงแดในคืนวันศุกร์นะคะ น่ากินทุกอย่างเลย บ๊ายบาย ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Eileen อีกแล้วนะคะ ก็เมื่อวานเราเพิ่งไปเจาะลูกโบใหม่มาเนาะ แต่พอดีว่าเออ มันมีปัญหานิดนึง ก็เลยจะไป ที่ร้านใหม่อีกรอบหนึ่งในวันนี้นะคะ ก็พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีคุณแม่ขับรถให้ แต่วันนี้คุณแม่ไม่ว่าง แต่โชคดีที่วันนี้เนี่ยมีคนจะไปที่ร้านเหมือนกันนะคะ มีธุระไปร้าน เออ ก็เลยจะไปกับคนนั้นเนาะ ซึ่งเราก็นัดเจอกันที่ เออมันเรียกว่าอะไรอะสนามโยนโบเหรอ เออ ประมาณนั้นแหละ ที่นั่นนะคะ ก็กำลังนั่งแท็กซี่ไปอยู่ เพราะว่าวันนี้หลังจากที่แบบว่าเราไปที่ร้านเสร็จเราต้องไปฮงแดต่อไปหาเพื่อนเนาะ ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนคนไทยนะคะ ซึ่งจะเป็นเพื่อนที่กีตาร์ติดต่อให้เนาะ แบบเห็นว่าเราแบบเหงาไม่ค่อยมีเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็แบบมาเรียนภาษาที่เกาหลีเนาะ แล้วแบบว่าอาศัยอยู่แถวฮงแด เออ ไอรินก็เลยจะไปหาเขาที่ฮงแด เพราะว่าส่วนตัวเราเองก็แบบไม่ได้ไปฮงแดมาเป็นปีแล้วอะตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วเนี่ย เพราะว่า เราโดนหลอกกับคนขายโทรศัพท์ เออ หลังจากนั้นมาเราก็เลยไม่ไปฮงแดอีกเลยนะคะ ก็นี่จะเป็นการไปฮงแดในรอบหนึ่งปี ถ้างั้นไม่รอช้าเราไปเริ่มวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย ก็คือเมื่อกี้เนี่ยได้ไปที่ร้านมาแล้ว แต่ว่า <laughs> เอ้ยคือเมื่อวานเราโทรก่อนมาไง แล้ววันนี้เราไม่ได้โทร เพราะว่าเห็นว่าแบบในเว็บเขาเขียนไว้ว่าจะเปิดตอนสิบโมง เออ ก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไร ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงนะคะ ปรากฏสรุปว่าวันนี้เขาจะเปิดตอนเที่ยง เออ ก็ ซึ่งตอนบ่ายสองเรามีนัดเนาะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อ แต่ตอนนี้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มสองมา เออ เขาก็เลยมาแวะซื้อไทเลนอลอยู่นะคะ ก็ รอดูนะคะว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง สรุปก็ได้มาแก้นิ้วโป้งนะคะ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกินไป ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนนิ้วของลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปแถว เอ่อ สนามโยนโบเพื่อที่จะไปกินข้าวแล้วก็เก็บ ball bag เนาะ แล้วก็จะเดินทางไปฮงแดต่อสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องเลื่อนเวลานัดเจอเพื่อนจากบ่ายสองเป็นบ่ายสามจนได้ เออ ก็ ไปกันต่อค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกับเพื่อนคนนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้แยกย้ายกันแล้วนะคะ สรุปแล้วว่าเวลามันไม่พอที่จะเอา ball bag ไปเก็บที่สนามโบเนาะ ก็เลยจะต้องแบบฝากเพื่อนคนนั้นเอาเก็บให้ เพราะว่าเพื่อนจะไปโยนโบต่อที่นั่น ส่วนเราก็มานั่งรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปฮงแดกันต่อนะคะ
อุตส่าห์มานั่งแอบดูแมปก่อนแบบเอ๊ะซื้อตรงไหนวะ
เอาจริงเหรอ เรามาคาเฟ่นี้กันนะคะ โอ้โห ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มีชั้นบนด้วยเหรอ ปีนี้ขนาดบ่ายคนยังเยอะอยู่เลยอะ
จริง คนเกาหลีหาทำเวอร์ ต้องรอด้วย
คุณพระ
โอเค รอก็รอ 저희 크로플 하나랑요. แล้วก็เครื่องดื่ม
네.
อืม 바닐라 라떼
아이스로 드릴까요?
ไอซ์네
바닐라 라떼랑 혹시 카페인 안 들어간 것도 있나요?
쭉 보시면 티 중에 크림 슨 아이스티랑 블루베리 루이보스만 아예 카페인이 없어요.
아, 네. 그러면 블루베리 루이보스로 하나 주세요.
티도 아이스로 드릴까요?
네.
만 구천오백 원 계산해 드릴게요.
<laughs>
ไม่ชอบกินแป้งหรอวันนั้นที่เห็นถ่ายขนมปังอะ
อ๋อ
หรือว่าเกี่ยวกินเยอะไม่ได้
ก็กินแต่แบบไม่ค่อยชอบขนมปังอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ get เลยใช่ปะ
ไม่ get เพราะเราชอบขนมปังมากมากมาก
อืมจืดจืด
หรือว่าแบบอร่อยจังจืดๆแต่หน้าโอเค
นี่นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อเบนนะคะ
<laughs> เป็นเพื่อนที่กีตาร์ติดต่อให้แล้วก็ได้เจอกันวันนี้วันแรกนะคะ
ใช่ เป็นวันแรก
<laughs> มา
หลังจากที่ไอรินไม่ยอมตอบแบบว่ามานานมากดองจนแบบเค็มแล้วค่ะตอนเนี้ย
อันนี้มาอยู่เกาหลีเพราะอะไรนะคะ
มาเรียนภาษาค่ะหกเดือน
อืม โอเค ก็คาดว่าหลังจากนี้จะได้เจอกันบ่อยๆ
ใช่เพราะว่าไอรินต้องมาพาไปเที่ยวหน่อย
<laughs> สวย <laughs>
เดี๋ยวเราหาคาเฟ่ไอรินพาไป
โอเค โอเค ตามนั้นค่ะ
ที่นี่ส่วนมากกินแต่คอฟเฟิลกันปะแบบวอฟเฟิลน้อยกว่าปะ
ใช่เหมือนแบบ ช่วงนี้มันฮิตไง
อ้าวมันเพิ่งเป็นแค่ช่วงนี้เหรอ
ครอฟเฟิลมันเอามาจากครัวซองกับวอฟเฟิลรวมกันนี่รู้ใช่ปะ
คือเราสงสัยมากว่าแบบทุกร้านดูขายแบบคอฟเฟิลกันแล้วว่าแบบ
ใช่ เอาเพราะครุเออ
ครัวซองไปใส่เครื่องทำวอฟเฟิล
ใช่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 เออมันก็เลยกลายเป็นคำว่าครัว
อืม คอฟเฟิล
ไม่ใช่เออครอฟเฟิลโอ้ยปวดหัว
สวิชภาษายังไม่ได้เหรอคะ
ยังไม่ได้หัวยังไม่ไหวพอ
อันไหนเร็วกว่ากันตอนเนี้ย
ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงภาษาเกาหลีอืมเพราะว่าแบบใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีอืมหงอืมอร่อย
แต่คือที่บอกว่าไม่ชอบขนมปังคือไม่ชอบแบบปังที่เป็นชิ้นๆป่ะหรืออันนี้ก็คือขนมปัง
อืม อันนี้ก็คือขนมปัง
อ่า
แบบไม่ชอบความที่แบบว่ากินเสร็จแล้วมันจะมีรสชาติยีสต์เหลืออยู่ในปาก
อืม
อืม แต่บางทีก็แอบรู้สึก ว่าแบบโชคดีที่ไม่ชอบขนมปังอะไม่งั้นอ้วนแน
อืม เราว่า
่
อ้วนเร็วมากเรากินแบบพูดอย่างเงี้ย โอ้โหสองเดือนเท่านั้นแหละค่ะ น่าจะเหมือนแบบคือเราไม่กินแบบปลาดิบเว้ย ถ้าเราบอกว่า texture มันดีๆอ่ะเข้าใจปะ ไปญี่ปุ่นอ่ะ แล้วกินแต่ไข่หวานอ่ะ
โอ้
ไข่หวาน
เสียใจอ่ะ
ไข่หวานปลาไหล อะไรอย่างเงี้ย กินปลาดิบไม่เป็น
โอ้แต่ก็เคยแบบเคยลองใช่ปะ
เออลองเราไม่ชอบเว้ย
อย่างนี้เนื้อดิบอ่ะ
เราไม่กินเนื้อด้วย
อ๋อ
เริ่มเริ่มเริ่มแบบนี้ยัง
อยู่ยากนะเนี่ยเกาหลีอ่ะ
อยู่ยากเออ
แล้วแบบเคยได้กินไส้ย่างปะ ไส้ย่างอ่ะบางร้านจะเป็นวัวบางร้านจะเป็นหมู
แต่ไม่ชอบ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
อืมแต่ส่วนมากอะถ้ามีราคานิดนึงก็น่าจะเป็นวัว
อืม ชอบไส้ย่างปะ จริงเหรอไม่เลี่ยนเหรอ ความคนเกาหลีนะ
ขบช่างบักช่างเสช่าง
ต่างกันไงอ่ะไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เอ้า เอ้า เราไปกินอะไรมา
มันไม่เหมือนกันเหรอ
อืม ขบช่าง
อธิบาย อืม
จะเป็นไส้เล็กที่มันจะเป็นแบบกลมๆยาวๆที่ข้างในมันจะมีไส้
มีไส้อืมแล้วว่าอันเนี้ยแหละ
อืมอันนี้คือขบช่าง
อืม
เทช่างจะเป็นไส้ใหญ่ ก็กลมๆเหมือนกันแต่ข้างในจะเป็นแบบไส้ที่เป็นสีขาว แล้วก็มันที่สุดเลี่ยนที่สุด
อันนี้แน่เลยอ่ะ
แล้วก็บักชัง อันนี้เขาลอง search ใน dictionary ดูว่าภาษาไทยมันคืออะไรนะ เพราะว่าต้องแบบต้องใส่ซับไง
อืมอืมอืม
มันมันเขียนว่าอะไรนะกระเพาะส่วนท้ายของวัวอะไรสักอย่าง เออ มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแผ่น
อืม
หนาประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ตัดกินมันจะแบบกรึบกรึบ ไปกันเลย
ตั้งแต่มาได้ไปดูหนังบ้างยัง
ดูแบบก็ดูบ้างอยู่ ดูร่างทรงแหละที่นี่
เป็นไงจุ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มีแต่คนบอกว่ามันแบบปวดหัวปะ
มันแบบมันจบแบบฮะมึงจะจบอย่างนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ได้ดูปะ
อืมแล้วไม่หนังเลย
<laughs>
กลัว
ปะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ ให้มีคอนเทนต์เยอะๆเลย
<laughs> น่ารัก เฮ้ย โอ้โหแต่ใหญ่มากเลยอะจะเอากลับไทยยังไงอะ น่ารัก
พวกปวดหลัง
เฮ้ยมีชั้นสองด้วย <laughs> อะไรอ่ะ ที่ม้วนผมเหรอ
โอ้แบบ
อ๋อ หน้าม้า อ๋อ แบบชาร์จไวเลส
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ ที่ติดแบบไอ้นี่ไง ตรงประตูอ่ะ <laughs> อุ้ย
แบบสู้มือสู้มือ
มันเขียนว่ามันคือตัวฆ่าเชื้อ มันจะฆ่าเชื้อยังไงวะ
ไปยังไงวะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ
<laughs> คอมเมนต์ได้นะคะ ว่ามันใช้ยังไง อ๋อ ขึ้นไปก็จะเป็นแบบร้านกาแฟนะคะ คาเฟ่ แต่เราจะไม่ขึ้นไปค่ะ <laughs> อีกเดือนครึ่งเราก็จะแก่ขึ้นอีกปีแล้ว
เอ้ยเกิด เกิดสิ้นปีเหรอ
เปล่าแต่เกาหลีอะนับเป็นปี
เอา อ๋อ
ใช่แต่ที่ไทยนับเป็นวันเกิดใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
เวลาเข้าร้านเราอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนเกาหลีก็แค่ถึงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งก็คือเข้าได้เลย ไม่ว่าจะเกิดวันที่สามสิบเอ็ด
อ่า
เออสิบสองก็ตาม แล้วแบบเวลาวันวันสิ้นปีอย่างเงี้ย
อ่า
เด็กๆก็จะไปแบบยืนต่อแถวอยู่หน้าร้านเราเว้ย
อ๋อเพราะว่ามันจะสุดแล้วก็นับเป็นปี
รอให้มันถึงเที่ยงคืน ใช่ เที่ยงคืนปุ๊บทุกคนก็จะแบบถือบัตรเนี้ย ถือบัตรนี้แล้วก็เดินเข้าอืม
ถึงแล้วค่ะ มืดพอดีออกมา
วันนี้คือแบบเบนซ์ทัวร์นะคะ
แต่เบนไม่รู้ทางนะคะ
นี่คือฮงแดในคืนวันศุกร์นะคะ เบนบอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าคนไม่เยอะมาก อืม
นี่ไงเต็มเลย
Squid Game ช็อปไนกี้ที่เพิ่งเปิด มาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ไนกี้ใหญ่มากนะคะ ถ้าใครอยากตำไนกี้ต้องมาฮงแดนะ เสื้อผ้าที่กำลังฮิตในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโทนแบบ เรียกว่าอะไรอะ
Earth
เออเออโทนแบบพาสเทลอ่อนๆอะไรอย่างนี้
tone สี earth
แล้วก็ช่วงนี้ผู้หญิงก็จะชอบใส่เป็นแบบบูทอะไรอย่างนี้กัน เพราะมันหนาวอะเนาะ เนี่ย เออโทนมาก มีแต่สีเบจ ทุกคนมันมีร้านลูกชิ้นไทยด้วย ดูสิ ตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านคยองย่างคัตสึนะคะ แล้วก็มีเพื่อนใหม่มาด้วย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แล้วค่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนคนไทยที่มาเรียนภาษาที่เกาหลีเหมือนกันนะคะ ทาดา นี่เบนพามา เออ <laughs> ได้อาหารมาแล้วนะคะ
เบนทำ
เราสั่งเป็นแบบทงคัตสึชีสไป ก็จะมีเป็นแบบเส้น มีสลัดใช่ปะ แล้วก็เป็นแบบซอสนะคะ ข้าวคือแบบน่ารักมาก แบบเป็นไข่น้อย แล้วก็มีเป็นแบบโรยงาข้างบนนะคะ ส่วนเบนกับแพรวเนี่ยสั่งเป็น เอ่อ ภาษาไทยอะไรวะ อันชิมคัตสึ
ไม่รู
<laughs> ไปนะคะ
้ หมูกลมๆหมูกลม
เออ หมูกลมๆ น่ารักมาก ก็จะกินกันแล้วนะคะ เย้
ๆได้ไหมอุ้ยยืด ดูเขา
เฮ้ย เทรดกันไหมชีส
เอาไหมล่ะอยากกินมันนี้ไหม กับใบเตยดูจ้า
อันไหนสุกน้อยสุดอันนี้ อืม อันนี้สุกน้อยสุด โอเค
ระวังนะ แขวนเสื้อกินด้วย
แต่เสื้อหิว
ลองชิมดูมันนิ่มมากเลย
จริงเหรอ
แบบนุ่มๆอ่ะ
จะลองหมูกลมๆแล้วนะ
หมูกลม
อืม
ๆนุ่มไหม
อืม ไปกันเลย น่ากินทุกอย่างเลย
เหรองั้นแพรจ่ายของเธอก่อนเดี๋ยวเราสั่ง
เลือกไม่ได้สักที <laughs> ทาดานี่นะคะ เราได้สั่งไปเป็นแบบเลมอนเค้ก คือตอนแรกเนี่ยว่าจะไปกินแล้ว แต่ว่าคุณเบนเนี่ยบอกว่าอยากมากิน <laughs> เลมอนเค้กที่นี่ วันนี้ก็น่าจะแบบได้จบคลิปแบบ no alcohol ค่ะ
อืมคิวคิวน่ารักน่ารัก
เออน่ารักน่ารัก แบบนี้
มันแห้งอ่ะ
อืม
มันเรียกตัวเองว่าทาร์ตหรืออะไร
ไปสั่งน้ำ
นี่นี่นี่
ไปสั่งน้ำมานะคะ
ติดคอ
มันติดคอไม่ไหว นี่คือ mugwort ลาเต้ที่เราสั่งไปนะคะ กินด้วยช้อนเหรอ
คนคน
อ๋อ
เป็นไง
เคยสั่งแล้วมันไม่ออก
เป็นไง
ขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
คลอโรฟิล
ก็ ก็ mugwort อ่ะ
เออมันคืออะไรมันไม่มีคำเป็นภาษาไทยเว้ยคือเรากับแพลวอะ
ไม่มีในไทยใช่ปะ
พยายาม search คำคำนี้กันอะ
อืม ถ้าเปรียบเทียบนะ เหมือนผักชี
เรา search แล้วมันคือผักบุ้งเว้ย
ฮะผักบุ้ง
เออ
แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่แล้วแบบที่แบบ search อีกรอบหนึ่งอะ
อืม คือคนเกาหลีชอบกินอันนี้กันเหรอ
ก็มันดูมีทุกร้านหลายร้าน
คือเราผิดพลาดมาแล้วสองร้านเว้ยกับไอ้คำเนี้ย
แต่ก็ยังจะสั่ง
เต็มตัวเลย
너의 그 작은 어깨가 너의 그 작은 두 손이 지친 내 하루 끝 포근한 이불이 되고 수고했어요. 정말 고생했어요. 내게 또 내 어깨가 뭉뚝한 나의 두 손이 지친 너의 하루 끝 포근한 위로가 되기를 자연스레 너와 숨을 맞추고파.
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ <laughs> ยังยังยังไม่จบ <laughs> บายบายแล้วนะคะ บ๊ายบาย ครั้งหน้าเจอกันอีกแบบอุ้ย
ไปบุย
กลับดีๆนะ แล้วกูวนทำไมเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย